พี่น้องมึงในซ้ำมันซ้ำขอมือเดียวนี่
สวัสดีจ้า
เบลแห้งสวัสดีค่ะ
ป่าเนี่ยแดนเซอร์ยูทูบเบอร์มือหนึ่งเลยเนี่ย
สวัสดีจ้า อันนี้เขาถ่ายเขาโอ้ยแฟนเขาตามเยอะ
ยอด
แล้วเขาก็เป็นคนสวยด้วย
ใช่
อุ้ย ตายแล้วเขิน
ว่าไงโซเฟียไม่ใช่เหรอ
โซนิก
โซนิก
โซนิกโซนิกอ๋อ่
น้องโซนิกมาใหม
โซนิกครับ
โซนิกโซนิก
ลูกชายพี่ต้นน้ำ
เป็นผู้ชายครับ
โอเค
โซเฟียไม่มา
ไม่มีเพื่อนต้อนรับไปนี่ไม่มีบ้านต้อนรับ
อันนี้ครับ ต้นน้ำครับอันนี้มาอะไร
ยังไม่มีใครรู้
จากครับผม
ยังไม่มีใครรู้จะ
ซื้อมาวันแรก
อุ้ย
น้องมาวันแรกแล้วนี่
เบิ้งท่านะมันย่านความสูงเด้ยา
โซนิกโซนิกมานี่โซนิกมานี่โซนิกเอ้ย โอ้ยน่ารัก
ไปพี่น้องให้เพื่อนเก็บของค่ะ
บ๊ายบาย
ไม่เลียเลีย
เจอกันกาฬสินธุ์
อย่าเจอกันกสินเดินทางปลอดภัย
เอาไปไหมนี่กาฬสินธุ์นี่
น้องเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
เอาไปก่อนนะจะได้ไปหยอกจะได้ไปเล่นด้วย
ครับผม โอเคครับสวัสดีครับเจ้านาย สวัสดีครับเจ้านายครับ
อันนี้ด้วยซาร่า
มาน้ำมันมาดูไม่แต่มาล่ำยังไง
ต้นน้ำเดินทางปลอดภัยนะลูก
ครับป๋าเหมือนกันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับต้นน้ำ
ถึงที่หมายโดยปลอดภัย
ครับผมสวัสดีครับบรรยากาศครับ
พี่โน้ตนอนทับกาย
เออ
ของไปจะได้ออกเผื่อมีรถอยู่ข้างหลังเราจะได้ออก
อ่ะ แอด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  แอด จ่ายตังค่าเต็นท์นะ แอดแอด อ่ะ อ่ะ เดินทางปลอดภัยนะเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ สวัสดีรูปหล่อ
ครับป๋า
บรรยากาศ อ้ายน้องเอกจ๋าเขาถ่ายหน่อยนะจ๊ะเดินทางปลอดภัยนะ ครับผม เดี๋ยวถ่ายน้องเอกแป๊บให้ใส่เสื้อก่อน
ร้อนมาก
สวัสดีค่ะเอกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะนอนไหนเนี่ย
ครับ น่าจะเดินทางกลับเลยป๊า ไม่โคราชก็ขอนแก่นครับที่ปักหมุดไว้
เอาที่ โอเค เดินทางปลอดภัยครับ
ครับ เช่นกันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยครับ สวัสดีค่ะ น้องโน้ต เดินทางปลอดภัยนะโน้ตนะ
ค่ะป๋าป๋าก็เหมือนกันนะคะ
จ้า
ขับรถดีๆนะคะ
ครับ
ถ้าเหนื่อยก็จอดนอนนะคะจอดพักผ่อนนะคะป๋า
ครับหลับเลยครับผมจอดนอนหลับเลยช้างสวัสดีช้างเดินทางปลอดภัยครับช้าง สวัสดีครับไปเรื่อยๆครับผม ครับ
ทำอะไรอ่ะ
เสียบไฟให้ก่อนเร็ว
เสียบไฟอะไร
มาเธอตัดไฟไง
ไม่ใช่ตันหรอกเก็บแล้วไง
แป๊บนึงปทุมมาถอดชุดก่อน
ปทุมมาเหรอนั่นเหรอ
ใช่ข้างกันนี่แหละ
ปทุมมาไปรอที่รถนะปทุมมา
ได้ยินไหมล่ะ
ไม่ได้ยินแล้วไปแล้ว โอเคนะ โอเคครับบรรยากาศครับผมแอด เดินทางปลอดภัยนะ บรรยากาศนะทุกคนนะ เต้ยลาไม่ได้เต้ย ไม่ทันเต้ยก็โอเค ก็กลับเลย
กินซีนอะไรจะบอก
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ป๊าป๊าห้องวันนี้ก็บัตรพักผ่อน
เดินทางไป ฮะ อะไรนะ ไปสุพรรณครับ สุพรรณ โอ้ยโทษโทษโทษ นี่ครับบรรยากาศครับผม เรื่อยๆ โอ้ย เจอน้องอุ๋งอิ๋ง
ไม่มีเลยไม่เคยแกล้งเข้าปากเลย
น่ารักมาก สวัสดีจ้าน้องอุ๋งอิ๋งโอ้ยสวยมากเลยสวัสดีหมันอิง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวน้องเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะคะสวัสดีค่ะป๋าไม่เห็นถ่ายคลิปหลายวันเลย
จ้า โอ้ไม่ค่อยได้ถ่ายเลย
ไม่คิดถึงหนูแล้วหรอ
คิดถึงคิดถึงอยู่โอเค ไปเรื่อยๆครับผม
ไม่ใช่หนู
วันนี้ ไปเรื่อยๆครับผม ต่อไปเรื่อยๆเลิกแล้วครับผม พ่อแหลม เดินทางปลอดภัยพ่อแหลมสวัสดีครับพ่อแหลม ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีจ้าเดินทางปลอดภัย อ๋อ มอด มอด เดินทางปลอดภัยนะมอดนะ ไปนอนไหนนอนโคราชนอนโคราชเนี่ย โอเคเดินทางปลอดภัยโอเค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  สวัสดีครับพี่เหมียว ทุกคนครับ
ซื้อไว้ ซื้อไว้ตั้งแต่ที่แรกแล้ว
ของด้วยถือของด้วยถ่ายด้วยมันจะสั่นนิดๆสวัสดีเดินทางปลอดภัยน้อง
ไปได้ปะ เจอกันนะ
ครับสวัสดีครับ
ปลอดภัยเช่นกัน
<laughs> พ่อของเปา
โดบก่อน
ครับผม เดินทางปลอดภัย เหลืออีก2 นาทีเรื่อยๆวันนี้เราเดินทางไปสุพรรณนะฮะ ก็มีออมแอมไปด้วย สุพรรณ เดี๋ยวต่อไปก็ต้องมีปันปันมา วางของก่อน วางให้เรียบร้อย
เดี๋ยวน้องจะมาอยู่ผู้มันจะมาอยู่ มันจะมาเอากระเป๋าไปอยู่ กระเป๋าไปนู่น
ของจะเยอะหน่อยฮะหลังรถครับผมแฟนคลับ นี่นะแล้วก็แต่วางเป็นระเบียบครับผมเนี่ย ของผมก็มี ชมพู่อะไรมั่งจ๊ะ
มาเห็นแล้วค่ะ
โอเคไปไหนไปกับใครจ๊ะ
กับพี่ตั๊กพี่
เดินทางปลอดภัยนะชมพู่
เจอกันอยู่งานนู่น
โอเคได้คงจะมากับปันปันแล้วเธอนะ
ใช่ค่ะ
อ่า อ้าวว่าไงโอ้โหรักจริงจริงเลย
ไม่ได้
<laughs> อะไรจ๊ะ เออชมพู่เขารักเธอจริงไหมเนี่ย เก็บของให้เลยไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาของยังมีอีกชมพู่เดี๋ยว ยังมีของเธออยู่นะ เดี๋ยวเธอค้นดูก่อน
ไม่ได้เอาไปหมดไม่ได้เอาไปหมด
เหรอ
เอาไปแค่บางส่วน
อืม โอเคครับ FC ครับบรรยากาศ
อ๋อสวัสดีช่องป๋ามด
โหไม่เจออะไรฝ้าย คิดถึงอยู่
เหนื่อยทุกวัน
ไม่เจอกันเลยเหรอ
เออไม่ค่อยเจอ
ไปอยู่ไกลกันเด้
เดินมาอยู่ห่าง
ไปย่างไปไปได้แล้วก็นอน
เออใช่เขาขับ
ทำไมอ่ะ
ขับรถไง
อุ้งอิงยังไม่กลับนะตอนไปออกคลิป
เออ
อุ้งอิงยังไม่กลับ
ถ่ายแป๊บเมื่อกี้นะ
ไปเอาคลิป
ก็อยากถ่ายอุ้งอิงกันแต่ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายมันขึ้นตรงกันไง
นี่ไงเนี่ยอุ้งอิงกำลังเก็บของนี่ถ้าไปเอาตอนนี้ได้คลิปเลยอยู่นี่มันมืดเดี๋ยวไม่มีคน
ไม่เป็นไรพอแล้ว
สวัสดี FC ทุกคนนะครับ แล้วงานแล้วช่วงนี้
โอเค
เสียง
พี่พลอยเดินทางปลอดภัยพรุ่งนี้เห็นว่า ผู้จัดการเธอจะพาคนไปดู
ใช่จะพาไปดู
โอเค
FC
ส่งขายโทรบอก
ขนาดยังไม่เห็นห้องเลย FC จองมาเยอะแล้วเนี่ย
เหรอ
<laughs> จองห้องพัก
ทำความสะอาดเรียบร้อยก่อนล้างแอร์เรียบร้อยก่อน
ได้
โอเคนะ
เจอกันค่ะ
โอเคครับ
ค่ะไปเราเดินทางกันยาวๆสู้ๆทุกคนเดินทางปลอดภัยค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
วันนี้พี่มดกลับสุพรรณปะ
กลับสุพรรณจ้ะ
โอ้ดีใจด้วยได้กลับสุพรรณแล้วเย้
โอเคนะฝ้ายเดินทางปลอดภัยจ้า
ครับ
สวัสดีครับ ครับติดตามป๋ามด อยู่ยาวเที่ยวกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ คุณสุจะขับเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ
บอกแฟนคลับ FC หน่อย
บอกว่าวันนี้จะกลับบ้าน
เออ
ทุกคนกลับบ้านหมดเลย ทุกคนกลับบ้านของตัวเองหมดเลยเพราะวันนี้พัก แล้วเราก็จะไปเจอกันอีกที เห็นบอกว่าไม่ใช่บุรีรัมย์นะยางตลาดกาฬสินธุ์นะ
อ๋อ25เหรอ
แม่น
อ๋อไม่ใช่บุรีรัมย์อ่ะ
แม่น
ก็โอเคยางตลาด
<coughs>
อาจจะได้เยี่ยมหมาด้วย
อาจจะได้เอาผ้าลงด้วย
อ๋อนอนเราก็นอน
เราน่าจะได้ลงไปทางเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้ออกไปแล้วตัดเข้าไปสารคามในบ้านแพงหรือมั้งไม่รู้
โอเค โอเคครับ ขอบคุณครับแฟนคลับ FC ทุกท่าน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปที่บ้าน สู่สายใยบ้านคุณแม่นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ สวัสดีครับ